ไม่ได้แค่มีความสามารถเดี๋ยวต้องมีดวงที่ดีด้วยถึงจะผ่านพร้อมแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรครับทีม
พอให้พูดก็มาปิดปิดปิดอะไรพูดก่อนสวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะ
วัน
Epic Time ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับระเบิด
ไม้มันคือธุรกิจร้อยล้านครับผมทุกคนวันนี้ฮะ
ธุรกิจร้อยล้านของทับทิมค่ะ
ของเอกภาณุครับ
ของทับทิมค่ะ ของใคร
ของเอกภาณุแฟนทับทิมครับ <laughs> อยากจะบอกว่าวันนี้ครับบอกเลยว่าไม่ได้แค่มีความสามารถเดี๋ยวต้องมีดวงที่ดีด้วยถึงจะผ่านผมบอกเลยครับช้างม่วงพี่บี้อย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าถึงจะเก่งครับแต่ก็ต้องมีดวงกับภารกิจนี้ครับเพราะว่าอะไรไหมครับนี่ครับดูนี่ดูนี่ไอ้ระเบิดพวกเนี้ยมันจะมีอันนึงครับที่สามารถทำให้เราขาหักเลยครับผมนะ
ฮะ
หยอกหยอกหยอกทำให้เราตุ้มลงไปครับผมนะบอกเลยว่าเนี่ยครับค่าเล่นเนี่ย200 บาทแต่เงินรางวัลนี่ 2,000 บาทครับไม่ต้องได้เตรียมเลยครับเนี่ยเขารอเล่นอยู่เนี่ยเขานั่งรออยู่เนี่ยครับเป็นบอยแบนด์นี่ ใครอยากเล่นคนแรกครับช้างม่วงอันนี้พี่ให้เราเล่นเลยพี่บอกเลยเก่งไม่พอต้องดวงดีด้วยอันเนี้ย
ม่วงกำลังดวงดีช่วงเนี้ย
ช่วงว่างดวงดีมาก
ดูนิ้วมันเนี่ยกำลังดวงดี
บอกเลยว่าตอนนี้ดวงดีมากเป็นจเพศเรียบร้อย
รู้จักดิ ก่อนเล่นอันนี้มันคือตีนทหารม่วงสักนิดนึง
มา ช่วยกันรับเลย
แต่เห็นตอนชนบอกว่าไม่เลย
เออทำไมเนี่ยพานุ
นี่ตีมพัง
เดี๋ยวตังอ่ะ
อ่ะนี่ครับผม
เ
200 200
อ้ยลืมบอกม่วงถ้าม่วงสมมติม่วงเหยียบนี้ใช่ไหมม่วงไม่ใช่แค่แตะม่วงถ้าม่วงเลือกแล้วม่วงต้องไปทั้งขา
ห้ามแตะ
อ่ะ
ห้ามทดสอบนะครับถ้าพร้อมแล้วไป ไอ้ม่วงอุ้ยเป็นเจ้าเพศจริงๆแบบตุ้มเลยอ่ะ
ไม่ต้องทาหน้าผมก็ได้ถ้ามาได้แค่นี้
รอบไหมรอบไหมล่ะอีกรอบไหม
อีกรอบไหมอีกรอบไหมอีกรอบ200อีกรอบ200ไหมอุ้ยเขามีเยอะเขามี
มาพี่
โอ้ยเขาเปิดกลุ่มกระเป๋าตังค์เขาเลย
เยอะ อะไรนะเท่เขาเป็นจมาศเหรอสรุปอ่ะ
เป็นจเพศพี่
จะแพ้
เอาเป็นจเพศอีกรอบหนึ่งต้องทาม่วงมันเป็นกิมมิคคลิป
โอ้โห
มารอบนี้ตรงนี้ นี่พร้อมอย่างม่วงครับพร้อมแล้วไป
มันมีจริงๆใช่ไหมพี่
นี่
มันมีจริงๆใช่ไหม
มึงกลับไปพักก่อนน้องเขาเป็นจมาศจริงช่วงนี้
เป็นจเพศครับ
จะแพ้
ไปช่วงนี้ไอ้ม่วงมันขาลงเหรอทุกคน
ไม่จะเพศไม่จะเพศ
อ๋อเป็นจเพศเหรอ
เท่เป็นไรเท่เป็นไร
ใครจะต่อพวกคุณมาค่าเล่น200เหยียบกับระเบิด
โคตรง่ายโคตรง่าย
ใช่อยู่ที่ดวงด้วยเอาใครก่อน
ไม่ขนามือพี่ต้นหรอก
เฮ้ย
เดี๋ยวเท่าไหร่
ทหารเรือเขามีมาเขาเกินทหารเรือมาเลย
เอาเยอะ
เรือ
200ไปในตาทำไม
นี่ไปแล้วพร้อมแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โคตรง่ายโคตรง่าย
เขาใช้ความเร็วสู้ทุกคนเขาใช้ความเร็วอันนี้จริงๆก็มีนะเนี่ยไม่แตก
จริงๆมันบางของเกมคุณต้องค่อยๆเหยียบไปทีละกล่องแต่ไม่ได้คุณตกรอบแล้ว
ใจร้อนอ่ะ
คุณสร้าง
เล่นให้มันใจเย็นๆบ้าง
เอามาร์คมาเลยคนต่อไปมา ให้มันใจเย็นๆหน่อยดิ
เท่าไหร่นะพี่
มันดู200
ยืนคนเจอกลัวหมดเลยนะ
ทางนี้ โอเค
เช็คมือโทษที
เฮ้ยยังจำได้อยู่เลยนะไอ้มาร์ค
ไม่รู้ได้ไง
เหรอ
จำได้เหรอ
เออจำได้
จำได้อีกไหม
ไอ้มาร์ค รู้ได้ไงวะ
เขาจำได้อะจำได้ยัง
ไอ้มาร์คไม่รู้ได้ไงวะ
พอเถอะไอ้โอเค
เฮ้ยไอ้มาร์ค
พร้อมแล้วไป
แต่เขาต้องเซตใหม่มึงนี่
โอ้ยเล่นกับมึง
ไอ้มาร์คอะไรนะพูดไปเนี่ยไอ้มาร์คไอ้มาร์คเหรอ โอเค
จริงๆกูไม่ต้องเล่นแบบนี้ก็ได้
เอา โอเคจำได้
ไปเลยต่อเลย
แต่พี่เท่มี300
เอา300ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ถ้ามี300
จริงๆมันเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
พร้อมยังเนี่ย
พร้อม
พร้อมแล้ว
อะไร
เออนั่นก่อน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 
เหยียบก่อนเหยียบสองขาก่อนสองขาก่อน
กูว่าตรงนี้
ขวาขวา
ขวาคืออันไหนขวามือหรือขวากูเล่า กูว่าอันนี้แหละ
เอาโน้นโน้นเอาโน้น
อันนู้นเหรอ
จะไปยังไงวะ
จะยืนไม่ได้แล้วตอนนี้มันจะลุก
ไปยังไง
อยากไปแต่มันไปไม่ถึงแล้วดูได้
มันจะหมดเวลาแล้ว
กลางเหรอ
กลางกลางไปกลางไป
เหยียบแม่งเลย
เฮ้ยได้
กูว่านี้
1 2 3โอเคตามผมจ่ายตังค์รอเลยกว่านี้จะได้ไม่ต้องนะเมื่อกี้เห็น100ขอยืมก่อน
หมดตัวแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
โอเค200เรียบร้อยค่ะเชิญ
เกม
ยังไม่ได้ทาเลย
แก้ม
น้องกู
ฮะอะไรนะ
แก้ม
แก้ม
บัวนอร์เวย์
จะไปรวมกันทำ
ถ้าพร้อมแล้วไป
มาดีมาดี
เฮ้ยมาเว้ย นิดเดียวเองอ่ะ
เขามากับดวงมาคนเนี้ยถือว่ามาไกลมาไกล
แมนไปแมน
หันไปหันไปเอาดีๆนะไอ้นี่มันรู้เยอะ
รู้เยอะเขาไม่ทิ้งไปหรอก
นอร์เวย์
ร้องไห้เลย
ไปบัวบก
โอเค
นอร์เวย์
พร้อมแล้วแมน
พรางตัวไม่เกี่ยวกับนี้
ใช่แต่อย่างนั้นมันคือกิมมิคทหารไง
ทหารนอร์เวย์
พร้อมแล้ว
อันแรกให้ภัยว่าถ้ามันไม่ใช่ขอย้อนกลับได้ป่ะ
ได้
เหยียบเลยเหยียบเลย เหยียบเลยเหยียบเลย
ร้องเพลงก่อนกันที่รถ
แตก
อันสองก็แตก
ทุกคนดูสิ่งที่เขาตัดสินใจทำ
เอาอีกเปล่าอีกเปล่า
ขอตาเนี้ยแต่ไอ้สองเนี้ยไม่ต้องมาวางแล้วได้ไหมเดี๋ยวเรื่องตรงนี้
300 300ถ้า300ได้เอา
ยืมมาหนึ่งไม่มีแล้ว
ไปยืมเท่ๆมีตลอด
ยืมหน่อย
โอ้โหไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เอาไปหมดแล้วไม่มีคนนะไม่มีคนนะ
ถ้าเจอ
เลยเอาเลย กระเป๋า
ไม่มีจริงว่ะ
ไม่มีมีในมือถือ
แอบไว้เล่นหรือแอบไว้กับหมิวหรือไง
เก็บซ่อนไว้
พร้อมแล้วไป
ทุกคนดูสิ่งที่เขากำลังจะตัดสินใจทำต่อจากนี้นะ
เฮ้ย
เอากลับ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 ได้เอากลับได้
เหยียบเลยเหยียบเลยนะ
อันนี้ชัวร์
ชัวร์ชัวร์
เหยียบแล้วเหยียบเลยนะปึ๊บไปเลย
ได้
เร็วเร็วเดี๋ยวกอง
แต่มันคืออันนู้น
มึงจะกระโดดยังไงวะ
กระโดดเฮ้ยระวังระวังเหลี่ยมนะ
ระวังเหลี่ยมนะ
ไม่มีใครเหลี่ยมเยอะ
ลงมาก่อนแล้วเหยียบใหม่ก็ได้ลงมาก่อนแล้วเหยียบขึ้นใหม่
ตายเต็มเหยียบไป ตาย
อายุเท่าไหร่อ่ะปีนี้อายุเท่าไหร่
24
24โอ้
อะไรอ่ะ กำแพงสนใจเปล่าแฟนเราไม่รอดเลยธุรกิจร้อยล้านรอบเนี้ย
กากจังวะ
เฮ้ยเล่นแทนเปล่าเล่นแทนเปล่า
มา
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
กำแพงหันตูด
ไม่แทบใช่
คลิปนี้ไม่ใช่คลิปเล่นระเบิดคลิปเล่นคุยกันนี่แหละครับ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็
ยังไม่ได้จ่ายเลย
ไป
ลืมเงินได้ไง
ลืม
หน่อยไปหากำแพงกลัวไปให้สุด
ครับ
เอานี้
มีกี่นับอะไรวะ
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไป
โบ๊ะโบ๊ะ
ไง
เอกทำได้เพราะเขาคนคิด
ดึงหน้าทำไม ดึงหน้า
ไปครับโชว์เข้าไป
มาท็อป200 บาทค่าเล่น
มี500
เอาไปเลย500
พี่มีทอน
หรอก
500 2 รอบได้เปล่า
500 2 รอบไป
รอบที่2พี่เอาอันที่เหยียบแล้วออกให้
อ่ะกินก่อนจะได้ผิวดำ
ไม่ได้
พี่ผมไปได้เลยใช่ปะ
เริ่มตี 5มึงรีบไปไหน มึงไม่หาได้เลย เอามือออกมามือออกมา
ก็พังแล้วไง
ยังเขารู้เป็นใคร
ไม่ได้
มา
ไม่ได้เดี๋ยวข้าศึกเห็นหูเดี๋ยวข้า
ไอ้นะเห็นอะไรนะหูไอ้ฮอปเอาหูข้างๆคนหนึ่งเขาเห็นคอนเซ็ปต์รายการ
ข้างในด้วย
อะไรนะ
ไม่ได้
อีกข้างหนึ่ง
อุ้ยพี่เอง
ก็เขาเห็นนะพร้อมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ balance balance
ขวาสุดเหรอ
เฮ้ย
หรือว่าตรงอย่างเดียว
ซ้าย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 ครับตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวดีกว่า
ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
เฮ้ยตรงอย่างเดียวดีกว่า
มาดีมาดี
เฮ้ย
เหยียบลงไปเหยียบลงไปเหยียบลงไป
เฮ้ย
ให้ไป
อ้าวใจ500อ่ะพี่
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว ไป
เฮ้ย อายุเท่าไหร่อ่ะปีนี้อายุเท่าไหร่
ไปก็รอดแล้ว
ค่อยตายค่อยเหยียบแล้วก็ตุ้ม มาครับน้องดีโชว์ตูดขาวมานี่เร็ว
โอ้ย ยังไม่ลืม
มาพี่จะให้ตูดกับขาของน้องเป็นสีดำวันนี้แหละ
200 บาท
โอเค
โอเค
นิดนึงพอ
โอเค
โอเค
พร้อมแล้วไป
ว่าแต่แรกเลย
ได้ว่ะเฮ้ย
ขวาสุดไป
อุ้ยจะไปยังไง
ขวามือใคร
ขวามือมึงอ่ะ
นี่
ได้ก้าวขวาไปเลย
เอาเหยียบต่อไปเลยนะ
ไปต่อเลยไปต่อต่อไปเลยถือว่ารอดแล้ว
Run.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อายุเท่าไหร่อ่ะปีนี้อายุเท่าไหร่
เมื่อกี้มันเหยียบมาไหน วันนี้งั้นเดี๋ยวลองเหยียบอันนี้ดูมันเหยียบนี้ใช่ป่ะไปดูครับถ้าเหยียบอันนี้รอดแสดงว่าคุณได้ตังค์จริงป่ะเฮ้ยไม่เป็นไรมันมี safety นี่เห็นลุ่มๆอยู่ไหน โอเคเมื่อกี้เขาเหยียบอันนี้ใช่ไหมถ้าเขาเหยียบอันนี้แล้วยืนแล้วรอด แสดง
ขโมยตังค์
ไม่เป็นไร
ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องก็กลับบ้านไปนะถ้าไม่เกี่ยวข้องอ่ะ
อะไรเลือกอันไหนยืนอันไหนอันหนึ่งถ้ายืนแล้วไม่ระเบิดคุณเอาเงินไปเลยครับเลือกอันไหนชี้เราเหยียบห้ามลองเอาอันนี้ใช่ไหมเหยียบอันนี้นะครับพร้อมแล้วเหยียบเหยียบขึ้นไป ขึ้นไป เออว่ะ
เอาตังค์ไปเนาะ
เอาตังค์ไป
เอาไปได้เลยเหรอกัน
ให้ไปทำตูดตรงนี้
ขาดทุนไหมเดี๋ยวฟัง
ขาดทุนไหม
อุ้ยเอาไปเลย
ทำตั้งนานก็ไม่400อะไรนะค่าพร้อมก็หมดแล้ว พันเนี่ย400โอเคครับผมถ้าอยากให้คลิปหน้าเราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกครับเจอคลิปหน้าผมกด subscribe ด้วย